มันจะ
น้องมึงอะน้องมึงอะ น้องมึง
อยากจะทำ
ทุกอย่างอยากจะทำทุกอย่าง
จะพอมีหวัง
คืนวันมันย้อนไป
อย่ามากูจะลงเฟซบุ๊ก
คืนวันที่ดี
เฟซบุ๊ก
อยากจะมีเธอข้างกาย
อยากจะมีเธอข้างกาย
เฮ้ยเช่าซี่ขับมาดีกว่าเอแบบ
ลงเฟซลงเฟซ เฮ้ยภรรยาใครวะ
เมียผมเองเนี่ย
เฮ้ย คุณภรรยาเมาปะเนี่ย
ไม่เมา
ขอ จานแล้วก็ช้อนนะครับ
ปุ๋ยหน้าไม่แดงเลยอ่ะ
หนูไม่ได้กิน
เออเหรอไม่สบาย
ไม่เมา
ไรกุ้งอ่ะ
แม็กแบบทำแม็กไหวเปล่า
เฉยๆแม็กไม่
พรุ่งนี้ช่างกุ้ง
ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้โห
ไหวแล้วเฉยๆพรุ่งนี้ยกกุ้งไม่ไหวแล้ว
หน้าแดงเนี่ย
แต่มันร้อน
เฮ้ยพี่เจี๊ยบไหนดูให้ดู
อ๋อเหรอ
เอ้ยสุขสันต์วันเกิด
Happy birthday to you
ขอให้มีความสุขทุกคนครับ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
Day to you
เดี๋ยวข้างๆเขียนว่าอะไรเนี่ยมี DNA ด้วย
เฮ้ยไอ้เหยินเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
DNA โค้ชเจี๊ยบการันตีเปล่าโค้ชเจี๊ยบ
ขอให้มีความสุขมากกว่าเก่า
เอาสองชิ้นมั้งตะก๊อฟ
มันถอดยังไงอ่ะ
ขอมีแฟนเยอะ
เอากินผ่านเลย
ไอ้พึ่ง
รถบ้าน999
เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะไอ้เขียนข้างๆเนี่ย แน่นอนมากอ่ะ
ขออย่างงี้พึ่ง
นี่ครับ พี่กอฟรถบ้าน99ซื้อมาฝาก หน้าแดงกันนะเนี่ย
มันจะเมา
Happy birthday
หมุนก่อนหมุนก่อน
พอแล้ว
หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน
ขอให้เจมกินไม่ได้นะ
หมุนก่อน
โค้ชเจี๊ยบ อะไรต่อ DNA อะไรเนี่ย
นี่ยังเมาตลอด
อ๋อรถบ้าน999
หมุนผิดทางอะเนี่ย
มีความสุขมากๆครับ
ร้อน
Happy Birthday โอเค โอ้ยสวีทโอ้ยสวีทสวีท
มีป่ะ
แจ๋วเลย
แล้วทำไงอ่ะ
ไอ้กุ้งไม่ป้อนปุ๋ยบ้างวะ เอาป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เฮ้ยมารถแรงรถแรงรถแรงกลับมาแล้ว
ปุ๋ยไปขอมีด
เอ้ย
ขอมีดเขาหน่อย
มี
เฮ้ย ทางจิว
โอ้ไอ้ชิบหาย
ทางทุกคัน
เอาถ่ายหน่อยพี่เจ้าถ่ายหน่อย
เสียงแห้ง
เครื่องอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
มันระเบิดนะ ระเบิดโอ้ยโอ้ย
น่ากินอ่ะ
เฮ้ยแม่งเป่งแม่งเป่ง
โอ้ย เนี่ยดูเลยดูมันจะระเบิดนะ
ปุ๊
เฮ้ยปิดไว้แล้วนี่ดูระเบิดเปล่า
เออ
ไอ้
ไม่ระเบิดหรอก
ระเบิดระเบิดระเบิด
มันระเบิดมันออกได้อยู่เนี่ยเห็นเปล่า
เองอย่าเดี๋ยวโดนหน้า
โอ้ยแม่งเย็นแบบ
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
มือแหกเลยเมื่อกี้